สวัสดีครับอ่าบายใจนะครับ วันนี้เราจะพามาชมอัลติสนะครับ เป็นอัลติสปี สองพันเก้า นะครับ รถสีบรอนซ์นะครับ เลือกที่จะทำเบาะสี อ่า แดงนะครับ เอาแดงเป็นใหญ่เลยนะครับ ครับ สวยมากเลยครับ สำหรับคนรักสีแดงนี่คือปิ๊งเลยฮะ แดงนะครับ สลับดำนะครับ เดินได้ตะข่ายนะครับ นะครับ รู้นะครับ ดู VIP เลย ด้านหลังนะฮะ นะครับ อื้อหือ คนรักสีแดงชอบแน่นอนฮะ อย่างนี้ อ่า ด้านหลังนะฮะ แน่นอนมีกระเป๋านะครับ กระเป๋าใส่เอกสารให้ทั้งสองด้านนะครับ อ่า สวยๆเลย งานนะครับ เป็นตะเข็บคู่นะครับ ทุกชิ้นงานนะครับ เห็นไหมครับ ตะเข็บคู่นะครับ นะครับ ยึดกันแน่นๆ อยู่กันยาวๆนะครับ สนใจนะครับ ติดต่อ Facebook นะครับ อ่า บายใจหุ้มเบาะหนังนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด แปด ห้า ศูนย์ สาม นะครับ ไลน์ ไอ ดี กันนะครับ จี ยู เอ็น กัน หกสามห้าสอง นะครับ อ่า ขอบพระคุณครับ จากบายใจครับ